สวัสดีครับ พบกับใครๆก็เข้าครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะเอาใจสาวๆและหนุ่มๆทุกคนที่รักสุขภาพนะครับกับเมนูสลัดตัวคลาสสิกอีกตัวหนึ่งนะครับผมคือ Rocket Salad กับ Blue Cheese นะครับแต่วันนี้พิเศษคือผมไม่ได้ทำตามสูตร original ดั้งเดิม แต่ว่าจะปรับให้ รสชาติและกลิ่นมันมาทางเอเชียนิดนึงนะครับมาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ อย่างแรกนะครับ Rocket Salad ก็ต้องมีผัก Rocket นะครับอันนี้เป็น Rocket Salad แบบใบเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะครับผมตามมาด้วย blue cheese นะครับ blue cheese เนี่ยนะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ย เขาว่ากันว่ามันเป็นสุดยอดแห่งชีสแต่ว่าอาจจะทานยากอยู่บ้างสำหรับบางคนที่ไม่คุ้นนะครับโดยที่จะเริ่มทานเนี่ยผมแนะนำเป็นเมนูนี้เลยเพราะว่ามันจะเข้ากันดีมากนะครับอ่ะเรามีบลูชีส1ก้อนนะครับต่อมาด้วยมะกอกดำนะครับอันนี้ผม เป็นแบบควานเม็ดออกเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ง่าย ต่อมาเป็น pine nut นะครับ อันนี้ผมเพิ่มเข้ามาเอาไปอบก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเอาจะไปคั่วในกระทะธรรมดาก็ได้นะครับ ทีนี้ในน้ำสลัดของเราครับคุณผู้ชม ที่ผมบอกว่าจะปรับให้มันเป็นแบบเอเชียหน่อยก็คือ ผมใช้น้ำจิ้มทงคัตสึนะครับผมกับน้ำมันงานะครับสองตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาตีรวมกันนะครับผมง่ายมากครับประมาณ 5 นาทีก็เสร็จแล้วไม่เชื่อตามมาเลยคุณผู้ชม เรามาตีน้ำสลัดกันก่อนเลยคุณผู้ชม ผมมีชามผสม เราก็ปาดเอาน้ำจิ้มทงคัตสึสไตล์ญี่ปุ่น ลงมานะครับ เอาให้หมดครับ น้ำจิ้มตัวนี้ผมชอบมาก เอาลงมาเลยตีน้ำมันงา ใช้หมดเลยประมาณ1ถ้วยตวงไม่ถึงดี นะครับ วิธีที่จะตีให้มันเข้ากันได้ดีเราก็ต้องใช้ตะกร้อนะครับคุณผู้ชมตีไปเลย เวลาตีอย่างที่บอกนะครับเพื่อไม่ให้เมื่อยมากเราแนบแขนไว้ข้างลำตัวเราก็ใช้วิธีสะบัดข้อมือ นะครับเห็นไหมครับ และแล้วซอสกับน้ำมันมันก็เข้ากันเป็นครีมนะครับมันจะออกเป็นครีมครีมนิดนึงคุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับทีนี้คุณผู้ชมชิมก่อน ว่ารสชาติเนี่ยชอบใจไหม มันจะออกเปรี้ยว มีหวานมีหอม จริงผมชอบอยู่แล้วนะแต่ว่า ให้ มันเข้ากันอย่างลงตัวผมจะเพิ่ม ไอ้เจ้า พริกไทยดำลงไปนิดนึง โอเคให้มีความเผ็ดๆขึ้นมานิดนึงนะ โอเค ประมาณนี้ ชิมอีกรอบหนึ่ง perfect เลยใช่เลยคุณผู้ชมอันนี้แหละที่ต้องการ น้ำสลัดเสร็จแล้ว ผมใช้ชามอันนี้จะเป็นทั้งชามผสมและชามเสิร์ฟไปในตัวเลยนะครับผมลง ร็อคเก็ตทั้งหมดเลยคุณผู้ชม นะครับแล้วทีนี้ผมแอดผักก่อน มะกอกดำนะครับผมเอามาหั่นเป็นแว่น มากน้อยแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยนะครับอันนี้ผมคงไม่อาจระบุได้นะครับเพราะส่วนตัวเนี่ยผมชอบมะกอกดำนะรสชาติมันอร่อยดีเข้ากันอันนี้เป็นสลัดที่ค่อนข้างจะเบาๆแต่ว่ารสชาติเนี่ย ทานเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกเต็มนะครับเพราะมัน มีรสชาติที่ครบรสนะครับมีเปรี้ยวเค็มหวานกำลังดี นะครับแล้วก็ได้ความเค็มกลมกล่อมจากมะกอกดำและที่สำคัญคือรสชาติเฉพาะตัวของบลูชีสนะฮะอันนี้สุดยอดเลยคุณผู้ชม แล้วผมก็โรย มะกอกดำลงไป ทีนี้ที่เด็ดของเราบลูชีสครับ ใช้มือเลยคุณผู้ชม แต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมต้องระวังสลากมัน ห่อมันต้องแกะออกนิดนึงด้วยต้องเช็คได้ดีไม่งั้นเดี๋ยวมันปนลงไปตอนทานขึ้นมาเราจะติดคอนะครับถ้าเกิดว่ามีเด็กๆทานด้วย บีบเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยครับ ใส่ลงไปมากน้อยแล้วแต่ชอบแต่ว่ามันคือสลัด rocket ที่ไปกับบลูชีส ดังนั้นเราก็ต้องใส่บลูชีสค่อนข้างเยอะนิดนึง โอเคผมเพิ่มลงไปอีกหน่อย มานี้ พอละ ก่อนอื่นเราต้องชิมบลูชีสของเราด้วยนะครับจริงๆผมแอบชิมไปแล้วแต่ว่าชิมโชว์นิดนึง โอเค หลังจากนั้น ผมมี pine nut แต่ว่าเราจะผสม เดี๋ยวเราจะผสมน้ำสลัดลงไปก่อนคุณผู้ชม โอเค ผมเทน้ำสลัดลงมาเลย mix ให้เข้ากันเลยครับ โอเค วันนี้แล้วทีนี้ เมื่อเรา mix แล้วเนี่ยมันจะเละๆหน่อยแต่ว่าเราจะแต่งก่อนจะเสิร์ฟคุณผู้ชมก็พยายามให้มันสุมให้มันดูพูนๆนิดนึงนะครับ มะกอกดำก็ เดี๋ยวเราโรยเพิ่มก็ได้บลูชีสแล้วก็เอามาให้มันแต่งๆให้มันอยู่ข้างบนข้างบนนิดนึง นะครับ โอเค มะกอกโรยแล้วทีนี้เนี่ย ผมก็จะโรย pine nut ของผม รอบๆ ครับทีนี้เรามาทำความสะอาดจานกันหน่อย จริงๆมันเสร็จแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าผมอยากให้มันได้สีของ มะกอกดำเยอะๆนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้เราคลุกเคล้าแล้วมันลงไปอยู่ข้างล่างหมดแล้ว เห็นไม่ชัด ผมก็เลยเพิ่มหน่อย ให้มันเห็นเพิ่มขึ้นมานะครับโอเคครับคุณผู้ชมเมนูนี้เนี่ย ถ้าไปสั่งในร้านอาหารอิตาเลียนแพงนะแต่ว่าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทาน รสชาติไม่แพ้ร้านอาหารเลยครับ